Ska vi inte tala om.
เรากำลังเดินทางออกนอกเมืองนะคะ
Hela
ลากรถบ้านไปด้วย
fötter.
กลุ่มมอเตอร์ไซค์มาค่ะ น่าสนุกจังเลย กี่คันนะ เป็นคู่ๆ เอ้ยคงสนุกดี คนเริ่มมาแล้วค่ะ เราแค่มาจอดกินข้าวนะคะ ไม่ได้นอน อันนี้คือข้างนอกค่ะ มันมีลมค่ะวันนี้ ปกติเราจะมาพายคายักตรงนี้นะคะ พายเรือคายักตรงนี้ แต่มันลมมันแรง อ้าว มาเดินผ่าน ห้องนอนน้อยๆของเรา สามีนางทำอะไรของแก ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรามาพักทานอาหาร นางทำอาหารนางเอง นี่ค่ะ เราเปิดประทุนนะคะ ดูค่ะ ให้ดูบรรยากาศข้างนอก นักท่องเที่ยวมาเที่ยว ไม่อยากถ่ายไปเลย ดูเขาเต็มข้างนอกแล้วนะคะ พวกมอเตอร์ไซค์เขา อันนี้เตียงนอนเราจะทำเป็นเตียงเล็กเตียงใหญ่ได้ แต่เราทำเป็นเตียงเล็ก ทักทายกันกับคนแก่ที่นี่ เขาเดินทักทายนักท่องเที่ยว คนท้องถิ่น ดูค่ะข้างนอกเราก็ประมาณนี้นะจ๊ะ นั่นภูเขาค่ะ ทางไปนอร์เวย์นะคะ ทางเนี้ย รอยต่อนอร์เวย์กับสวีเดน เขาหนาวค่ะ เพราะมันมีมีลม เขาไม่เห็นเรานะ แต่เราเห็นเขา กระจกมันมืด เราพักกินข้าวจ้ะ แล้วเราก็จะกลับบ้าน ไม่ได้ไกลจากเมืองนะคะทุกคน ขับรถออกมาไม่ถึงชั่วโมงนี่แหละ เราจะลากห้องนอนออกมาทุกวันศุกร์ นางเอาขาขึ้น รถขนอาหารไปนอร์เวย์ค่ะ Transport ดูทานน้ำจ้ะ วิวสวย ดูข้าว นักท่องเที่ยวเยอะทุกที่ เยอะจริงๆ ทั้งรถบ้านทั้งแบบขับแบบลาก ของเราแบบลากจ้ะ มีสองคันของเรา เมื่อกี้นี่เต็มไปหมด อิ่มท้อง เราก็จะลากกลับบ้าน แล้วก็เราก็จะไปจอดที่ดีๆ แล้วก็ดื่มกาแฟกัน ถ้าแดดหน่อยนี้ลงอาบน้ำนะเนี่ย เราเอาคายักมาด้วยแต่มันลมเราก็เลยไม่เอาลง ถ้ามันลมแบบนี้ น้ำมันจะไม่สวย ถ้าน้ำนิ่งๆมองเห็นตัวปลาข้างล่างนะรับรองรถบ้านคันนั้นเขายังนอนอยู่ ดูค่ะรถมาจากนอร์เวย์เนี่ย รถบ้านเขา มาจากที่สแลนด์ มาจากโอ้ยทั่วโลก ดูคนหล่อฉัน คนหล่อของฉันนางทำอะไร